เร่งเรื่องอย่างเก็บภาพ
ข้ามลาวแล้วพี่น้อง
ไว้แล้วก็มาพูดเนี่ยถ่ายทำตัวไหนเนี่ย
เนาะ
แต่วิดีโอเนี่ย
ครั้งแรกครั้งแรกครับ โอ้วิวสวยเลยพี่น้องเอ้ย น้ำโขง อันนี้ยังเป็นฝั่งเราอยู่บ่
ฝั่งเราอยู่
ยังขับซ้ายอยู่เนาะ
มันมีบ่อนเครื่องกลางอยู่เด้
ฟังไทยอยู่
โอ
ฟัง้ไทยอยู่
อยู่ฝั่งกลาง
ทางซ้ายมือบ่อนเครื่องกลาง
นี่ อยู่ในสุด้เขตโน่น
โอ
มันมีป้ายของมัน
ไป ว่า
ขับซ้ายไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
นี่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 ไป
นี่
นี่
นี่นี่นี่เบอร์ที่แดนนี่เห็นหมดเลย
ไปนี่เลย ไปเครื่องแดนเนี่ย
ถ่ายเลยกันเลย
อ๋อ นี่บ่
เครื่องแดนเนี่ย
อ๋อ คนละครึ่งทาง
เอาประเทศลาวแล้ววันนี้
ข้ามลาวแล้วข้ามลาวแล้วแต่
อ๋อ มาแล้ว
ขับซ้ายเหมือนเดิม
ขับซ้ายเหมือนเดิมก่อนให้เราชินก่อน
เออ
โอ้ ครับ
โอ้โห11 นาฬิกาพอดีดูสั้นนะ
อื
เด้อ
ม
เด้อมีแต่กู
เดี๋ยวดูหน่อยเดี๋ยว
อืม
เฮ้ย โดนหิน
ก้อนหินโอ้ย
ก้อนหินอุ้ย
รถคันนี้โอ้ย
ก้อนหินมือตัวหมอ
ตายแล้ว
พี่เด้รถกี่โลเด้
ก็ รถคันนั้นประตูมันเปิด หินกระเด็นใส่รถเราเลย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้ย
ไปได้ไหม ไปได้ไหม
มันแก๊ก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 ยังไงล่ะบัดนี้
มันเล่นกระเด็นใส่
อืม
คันหมอ
พี่เราเรียกกี่หน่อยเลย
รถใหญ่รถใหญ่ไหม
รถใหญ่ครับเมื่อกี้นี่
อืม
น่าจะเหยียบหินเหยียบอะไร หรือว่ากระเด็นใส่
ไม่เป็นไร
โอ้
สงสัยรถบรรทุกหิน
เข้าไปได้อยู่ประมาณนี้
เห็นได้ป่านนี้
ค่อยไปเอาแล้ว
เออ
ไม่ใช่บอกคือ
ครับ
ได้อยู่เนาะ
หนักสมองป่านไหน
เอาออกบ่
ไป มือออก
มันยังได้อยู่นะ
ได้อยู่
ก็ก้อย
ได้อยู่นะทุกท่าน
มันคือมานแท้
ได้อยู่ เนาะ โอ้โหนี่
ปัง
ตรงรอยหน้าผมนี่ จุ๊กพอดีเลย
ตรงนี้นี่
ครับนี่ตรงนี้เลย
ผมนึกว่าเปิดขวดเปิดยัง
ไม่ใช่
ว้
แบบประมาณตีนขวดเลยผมตีน
รถชวนเมื่อกี้รอต่อรถชวนเมื่อกี้เนี่ยนะ
รถสวน ไม่แน่ใจว่าหินหรือว่าเขาเหยียบอะไรกระเด็นโดนเรา อันนี้เสียค่าผ่านอยู่บ่นี่
มาเลเซีย
บ่ได้เสียบ่ไปเลยเนาะ
เอาเลย ดูก่อน เราเรียกมา
ว้าย เดี๋ยว
นี่ครับทุกท่านกระจกก็ โอ้โหนี่ดูจุดเข้าตรงหน้าครับพอดีเลย อ่ะเรารอข้ามแดน ได้อยู่ รอข้ามแดนนะครับ ทุกท่านติดฝั่งลาวเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ